รุ่นนี้บอกเลยนะ อยากจะป้ายยา เพราะว่ารุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ใส่กิมมิคของชิบะอินุเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ รุ่นนี้เป็นการรวมกันระหว่างสุนัขพันธุ์ชิบะ สุนัขชิบะเนี่ยจะเป็นสุนัขที่มีความซื่อสัตย์ปราดเปรียวแล้วก็มีความแบบแข็งแรงอะไรแบบนี้นะครับ มารวมกับนาฬิกา GShock ที่มีความแข็งแกร่งแล้วก็ทนทาน บอกเลยมันก็เลยได้นาฬิกาที่มีความสวยงามขึ้นมาแบบนี้ คือมันทำให้ผมรู้สึกว่าหายเบื่อนาฬิกาประเภทแบบสมาร์ทวอทช์ไปเลยทีเดียวนะครับอ้อก่อนอื่นเดี๋ยวผมอยากให้ดูอย่างหนึ่งก่อน ก่อนที่จะให้เพื่อนๆได้ดูนาฬิกาในวันนี้นะ ผมอยากทุกคนได้ดู packaging ก่อน เพราะว่า packaging เขาน่ารักมากๆนะครับเพื่อนๆ เอาละมาดูกัน packaging ของเขานะครับ เอาละมาดูกันนะครับ นี่คือกล่องภายนอกของเขา แล้วก็กล่องภายในจะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ อ่ะแบบนี้แบบนี้แบบนี้ นี่คือกล่องภายนอกของเขานะครับ กล่องเนี่ยตอนแรกที่ผมเห็นนะ ผมคิดว่าตัวของกระดาษกล่องเนี่ยมันเป็นลายพราง แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ มันจะเป็นรูปของสุนัขชิบะนี่ครับในอากัปกิริยาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งคอย การเดิน การวิ่งอะไรแบบนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆสังเกตดีๆนะ สุนัขของชิบะเนี่ยนะครับ มันจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 สี คืออย่างนี้รุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่เพิ่งถูกวางจำหน่ายครั้งแรกในเดือนธันวาคมปี 2024 แล้วรุ่นนี้มาด้วยกันทั้งหมด 3 สีด้วยกัน เป็นตัวแทนของสุนัขชิบะแต่ละสีนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆดูที่สีขาวก่อน สีขาวนะครับ ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเราจะเรียกว่าชิโรชิบะ ก็คือชิโรเนี่ยแปลว่าสีขาวนะครับ ก็จะเป็นสุนัขชิบะสีขาว และต่อมาสีดำบ้างสีดำบ้าง เอาดูแบบชัดๆเอาไม่มีชัดเลย เอาตรงนี้พอดีมันบังอยู่นะครับ ส่วนสีดำเนี่ยจะเรียกว่าคุโรชิบะ คุโรแปลว่าสีดำนั่นเอง แล้วก็นาฬิกาที่ผมได้ดูให้เพื่อนๆได้ดูในวันนี้ มันจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ เขาจะเรียกว่าอากะชิบะนั่นเองนะครับ แล้วอากะชิบะเนี่ยจะพบมากในจังหวัดชิบะ คือจะเป็นหมาที่แบบพบได้เยอะมากๆเลย แล้วก็เป็นสุนัขที่มีความน่ารักมากๆเลยนะครับ นี่คือที่มาของสีสันของเขานะครับ แล้วเพื่อนๆดูนะ นี่คือกล่องภายนอกของเขา แล้วพอดูด้านใน นี่น่ารักไหม มีลายเท้าของสุนัขอยู่ด้วยอ่ะ เฮ้ยน่ารัก บอกเลยน่ารักมาก แบบ limited รุ่นนี้อยากให้เก็บจริงๆ เพราะว่ามันกล่องก็น่ารักแล้วอะโดนใจผมมากๆเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆดูกล่องภายใน พอเปิดออกมาจะเป็นอย่างนี้ กล่องภายในจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมา นี่คือกล่องภายในของเขานะครับ แล้วเพื่อนๆดูที่ตรงนี้ นี่ก็เป็นกิมมิคอีกกิมมิคนึงเหมือนกัน เห็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับ เขาจะเรียกลวดลายตรงนี้ว่าคาราคุสะนะครับ ซึ่งลวดลายตรงนี้จะสื่อถึงความโชคดีแล้วก็ความเจริญรุ่งเรือง ลวดลายตรงนี้นะครับ เราจะพบในผ้าพันคอของสุนัขชิบะ แบบส่วนใหญ่เขาจะเอาลายนี้มาทำเป็นผ้าพันคอของสุนัขชิบะ ซึ่งผมบอกเลยมันน่ารักมากๆ บอกเลยน่ารักมากๆเลยนะครับ เอาล่ะ คราวนี้มาดูที่นาฬิกาต่อเป็นไง แค่ packaging ก็น่าเก็บแล้วใช่ไหมอ้อต้องบอกก่อน นาฬิการุ่นนี้จะไม่มีวางจำหน่ายทั่วไป ในประเทศไทยจะไม่มีการวางจำหน่ายทั่วไป ถ้าใครอยากได้นาฬิการุ่นนี้นะครับ ให้สั่งซื้อที่ใต้ลิงก์นี้ นาฬิการุ่นนี้จะถูกขายโดยบริษัท CMG อย่างเดียวเท่านั้น ไม่ถึงมือ dealer ด้านนอกนะ แล้วก็รุ่นนี้ไม่มีของนอกด้วยนะครับ ขอย้ำไม่มีของนอกด้วย ก็จะต้องสั่งซื้อผ่านทาง Shopee ของ CMG อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เอาละคราวนี้มาดูรหัสรุ่นกันสำหรับรหัสรุ่นนี้นะครับ จะใช้ชื่อรหัสรุ่นคือนาฬิกา Casio GShock GA100 SHB-5 ADR รหัสโมดูลเครื่องคือ 5081 นะครับ รุ่นนี้จะใช้โมเดล GA100 เป็นโมเดลพื้นฐาน เจ้าโมเดล GA100 เนี่ยจะเน้นถึงความทนทานแข็งแกร่ง รุ่นนี้สามารถทนทานต่อแรงกระแทกได้ สามารถทนทานต่อแรงแม่เหล็กไฟฟ้าได้ สามารถกันน้ำได้มากถึง 200 เมตรด้วยกันนะครับ คราวนี้มาดูกิมมิคกันบ้าง เอาล่ะ ขออนุญาตซูมแบบใกล้ๆเลย เพื่อนๆดู ให้ดูกิมมิคความเป็นแบบชิบะอินุนะครับสุนัขพันธุ์ชิบะนั่นเองอย่างแรกที่อยากให้ดูคือด้านบนตรงนี้ครับวงกลมเล็กด้านบนส่วนนี้ไอ้วงตรงนี้นะครับจะมีหน้าที่ในการจับเวลาเขาก็ทำมาเป็นรูปของชิบะเวลาที่มันแบบขี้เกียจอ่ะมันยืดตัวนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาจะเรียกอะไรนะถ้าเป็นโยคะเขาจะเรียกว่า downward dog นะครับเป็นแบบสุนัขยืดตัวแบบนี้เห็นไหมแล้วตรงนี้สามารถทำงานได้จริงนะเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ รุ่นนี้มันสามารถจับเวลาในอัตราส่วน1 ต่อ 1,000 วินาทีได้ใช่ไหมครับแล้วเข็มด้านบนเนี่ยจะมีหน้าที่ในการจับเวลาถ้าเรากดปุ่มขวาล่าง1ครั้ง ตอนนี้ผมเข้าสู่โหมดการจับเวลาอยู่นะ แล้วหลังจากนั้นครับผมกดหยุด1ครั้งแล้วเพื่อนๆดูตรงสุนัขนะครับ มาดูเจ้าชิบะกันนี่มันหมุนได้ด้วยเห็นไหมครับและกดปุ่มซ้ายบนเพื่อรีเซ็ต นี่ครับให้ดูอีกรอบหนึ่งแบบใกล้ๆนี่เป็นไงน่ารักเนาะแล้วเพื่อนๆดูดีๆนะสุนัขตัวนี้นะครับด้านบนตรงนี้มันจะเป็นสีแบบสีน้ำตาลใช่ไหมส่วนด้านล่างตรงนี้ส่วนท้องตรงนี้นะครับมันจะเป็นแบบสีขาวนวลนะครับสีขาวออกเหลืองแล้วเขาก็เอาสีตรงนี้มาทำเป็นลวดลายของตัวเรือนนาฬิกาทั้งหมดเลยเพื่อนๆดูเห็นไหมจะมีสีน้ำตาลสีน้ำตาลตรงนี้นะครับเขาจะเรียกว่าสีน้ำตาลแดงหรืออากาชิบะนั่นเองนะครับนี่เห็นไหม สีแบบอากาชิบะเลยคือมีสีน้ำตาลแดงแล้วก็บริเวณท้องนะครับจะเป็นสีขาวนวลแบบนี้เห็นไหมจะมีการใช้ตั้งแต่ในส่วนของขอบด้านข้างส่วนนี้หน้าปัดนาฬิกานะครับแล้วรวมถึงลวดลายด้านในนาฬิกาด้วยนะครับจะเป็นสีแบบสีขาวๆเหลืองๆเหมือนกันเลยแล้วก็รวมถึงสายรุ่นนี้จะเป็นสายแบบ two-tone เห็นไหมครับมันจะเหมือนกับสุนัขชิบะเลยนะครับเห็นไหมด้านบนสีน้ำตาลด้านล่างนะครับเป็นสีขาว ออกเหลืองแบบนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เขาให้มานะครับและจนนอกจากนี้ตรงนี้ก็เหมือนกันในส่วนของหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาก็ทำออกมาให้ได้แบบรูปลักษณ์คล้ายๆกับสุนัขพันธุ์ชิบะคือมีตาสองข้างแล้วก็เป็นจมูกลงมาแบบนี้ อันนี้แล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนนะแต่ของผมเนี่ยยังรู้สึกว่าผมยังมองไม่ค่อยออกอันนี้แล้วแต่จินตนาการเลยนะครับคราวนี้มาดูอีกที่นึงกันคือที่รัดสายมันจะเป็นแบบนี้เพื่อนๆนี่จะเป็นรูปของสุนัขชิบะเหมือนกันนะครับให้ดูสายด้วยสายจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดเลยนี่คือสายของเขารุ่นนี้นะครับตัวเรือนจะเป็นเรซินกระจกจะเป็นกระจกแบบ mineral glass หรือกระจกแข็งนะครับรุ่นนี้จะมีขอบค่อนข้างใหญ่เพราะว่าจะมีหน้าที่ในการปกป้องในส่วนของกระจกนั่นเองนะครับเวลาที่มันตกลงพื้นเนี่ยมันจะโดนขอบก่อนมันจะไม่โดนกระจกก่อนนั่นเองนะครับและต่อมาสายนี่คือสายของเขา และเมื่อกลับด้าน นี่ครับสิ่งที่สะท้อนว่านาฬิการุ่นนี้เป็นนาฬิกาแบบ limited edition คือฝาหลังครับฝาหลังเขาเนี่ยนะครับจะเป็นรูปของสุนัขพันธุ์ชิบะเห็นไหมหันหลังอยู่แบบนี้นะครับอันนี้ผมแอบคิดแบบทะลึ่งทะลึ่งนะพอหันหลังแบบนี้ผมพยายามจะมองรูก้นของเขามากๆเลยอะแต่หาไม่เจอเพื่อนๆดู มันไม่มีนะครับอันนี้อยากให้ดูสนุกสนุกนะครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ดูตรงนี้เพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆเห็นชัดไหมมันจะมีคำว่า Japan Japan ET อยู่คือนาฬิการุ่นนี้นะครับทำในประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เครื่องเนี่ยเป็นของญี่ปุ่นทั้งหมดเลยเป็นไงถ้าใครอยากได้นาฬิกาในสไตล์แบบของญี่ปุ่นล้วนๆนะผมบอกเลยว่ารุ่นนี้น่าเก็บมากๆและรุ่นนี้มันจะมีการบอกไว้เลยนะครับว่ารุ่นนี้สามารถทนทานต่อแรงแม่เหล็กไฟฟ้าได้ด้านบนเห็นไหม magnetic resistance คือสามารถทนทานต่อแรงแม่เหล็กไฟฟ้าได้แล้วก็มีระบบ shock absorbing structure คือโครงสร้างสามารถทนทานต่อการสั่นสะเทือนได้นั่นเองนะครับนี่นอกจากเป็นกิมมิคที่น่ารักน่ารักแล้วยังสามารถที่จะทนทานต่อแรงแม่เหล็กไฟฟ้าได้ทนทานต่อแรงสั่นสะเทือนได้นะครับและคราวนี้มาดูที่ด้านหน้ากันต่อจุดเด่นอีกข้อหนึ่งนะของนาฬิกาโมเดล GA100 คือไฟมีไฟที่มีความสวยงามมากๆนะครับไฟของเขาเนี่ยเดี๋ยวผมกดออกหน้าแรกก่อนนะ ไฟของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นไฟแบบสีส้ม ซึ่งสามารถสว่างได้ตั้งแต่ 1.5 วินาทีจนถึง 3 วินาทีนะครับ ไฟกดปุ่มขวาบนตรงนี้ เป็นไฟจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ และถ้าเรากดปุ่มขวาบนค้างไว้ 1 2 3 4 5 ประมาณ 5 วินาทีนะครับ จะมีสีดำๆขึ้นตรงนี้ จะเข้าสู่ระบบการพลิกข้อมือไฟติดครับ และเมื่อปิดไฟจะเป็นแบบนี้เลย ให้ดูก่อนตั้งแต่ในส่วนของเข็ม เข็มนะครับ จะมีระบบพรายน้ำส่องสว่างในตอนกลางคืนอยู่ ระบบไฟจะเป็นไฟสีส้มที่มีความสวยงาม นี่คือไฟของเขานะครับ และต่อมาระบบ auto light ครับ ระบบพลิกข้อมือไฟติด นี่เป็นไง เจ๋งไหม และคราวนี้มาดูฟังก์ชันพื้นฐานกันบ้างสำหรับฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ ถ้าเรากดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้ง มันจะเข้าสู่ STW หรือ Stopwatch คือ GA100 เนี่ยถูกทำขึ้นมาในตอนนั้นนะครับ ถูกทำขึ้นมาในสไตล์แบบนาฬิกาสำหรับคนที่ขับรถยนต์นะครับ สไตล์มอเตอร์สปอร์ต ดังนั้นนาฬิการุ่นนี้สามารถจับเวลานะครับในอัตราส่วน 1 ต่อพันวินาทีได้ และที่จับเวลาของเขาก็เป็นรูปสุนัขชิบะอินุนั่นเองนะครับ และต่อมากดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้งก็จะเข้าสู่ TMR TMR คือ timer การนับเวลาถอยหลัง และต่อมาครับ World Time รุ่นนี้นะครับสามารถดูเวลาโลกได้มากถึง 29 โซนเวลาหรือ 48 เมืองทั่วโลก และต่อมาครับรุ่นนี้นะครับสามารถตั้งปลุกได้ รุ่นนี้มี SIG ด้วยนะครับ SIG คือการตั้งเตือนรายชั่วโมงนะครับ รุ่นนี้สามารถตั้งปลุกได้อยู่ที่ประมาณ 4 ครั้ง ตั้งปลุกได้ 4 ครั้งแบบนี้นะครับ SNG เนี่ยคือการตั้งปลุกแบบซ้ำๆ แต่ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งจะเป็น SIG การตั้งเตือนรายชั่วโมงนะครับ และต่อมากดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้งครับ ก็จะเข้าสู่หน้าแรกของนาฬิกาทันที คราวนี้นะครับขออนุญาตพูดในส่วนของขนาดน้ำหนักและราคาของนาฬิการุ่นนี้กันบ้างว่าราคาเท่าไหร่นะครับสำหรับขนาดของนาฬิการุ่นนี้นะครับจากซ้ายไปขวาจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 51.2 มิลนะครับจัดเป็นนาฬิกาที่ขนาดค่อนข้างใหญ่หรือ oversize นั่นเอง แต่ถ้าถามผมนะ ผมว่าผู้ชายก็สามารถใส่ได้ คุณผู้หญิงก็สามารถใส่ได้เช่นกัน และผมรู้สึกเลยว่าพอผู้หญิงใส่นาฬิกาในสไตล์แบบนี้แบบเท่ๆแบบนี้แล้วก็เป็นลวดลายที่เป็นแบบชิบะอินุแบบนี้ผมว่ามันน่ารักเอาจริงๆผมว่ามันน่ารักมากๆนะครับและต่อมาความลึกของกรอบครับรุ่นนี้นะครับความลึกของกรอบของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 16.9 มิลนะครับถือว่าเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างที่จะหนาเลยทีเดียว น้ำหนักนะครับนาฬิการุ่นนี้มาด้วยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 72 กรัมนะครับก็เป็นนาฬิกาในสไตล์ oversize คือขนาดใหญ่แล้วก็หนาแต่น้ำหนักค่อนข้างเบาครับและใส่บนข้อมือครับมันจะเป็นแบบนี้เลยพอใส่บนข้อมือเห็นไหมเฮ้ยผมว่ามันน่ารักเอาจริงๆเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆได้เก็บนะอยากจะป้ายยาจริงๆเพราะว่ามันเป็นเครื่องที่ทำในประเทศญี่ปุ่นตัวเรือนทำในประเทศญี่ปุ่นแล้วก็มีกิมมิคน่ารักเยอะแยะมากมายเลยนะครับและต่อมาคราวนี้สุดท้ายละมาดูที่ราคากันนาฬิการุ่นนี้นะครับเปิดตัวมาด้วยราคาอยู่ที่ประมาณ 5,900 บาทครับแต่ถ้าเป็นราคาลดแล้วใน Shopee นะครับราคามันจะอยู่ใน rate ประมาณ 4,690 บาทจนถึง 5,190 บาท rate มันอยู่ที่ประมาณนี้ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของแต่ละช่วงแล้วก็ขึ้นอยู่กับส่วนลดของแต่ละช่วงนั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ใต้คลิปนี้เลยถ้าใครอยากได้นาฬิการุ่นนี้นะและอย่างที่บอกครับว่าพอเป็นประกันของ CMG เนี่ยมันจะมีการประกันเครื่องให้ 1 ปีด้วยนะครับไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยนะครับโอเควันนี้นะครับก็ขอรีวิวนาฬิการุ่นนี้ไว้สั้นๆเท่านี้แล้วกันอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปจะเอานาฬิกาแบบดีๆแบบนี้เด็ดๆแบบนี้มารีวิวให้อีกแน่นอนนะครับโอเควันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ